มาค่ะ วันนี้มาแอ่ว 19 หลักกว่านี้ 19 หลัก มีตังเมืองขอนนะคะเนาะ ตี้เปิ้น Kengtung ก็อาลากั๋นมาแอ่วใหม่ แอ่วใหม่วันนี้ วิวก็งาม คนก็หลาย วันนี้ รถกาก็นำ วิวสวย สถานที่ท่องเที่ยวของเชียงตุงที่หนึ่ง จากเชียงตุงมาที่นี่ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงจุดมุ่งหมายของที่นี่นะครับ วิวสวยนะครับที่นี่ บรรยากาศดีครับ ลมแรงด้วยครับที่นี่ มาแล้วไม่พลาดครับ มาแล้วไม่มีคำว่าผิดหวังเลยนะครับ วิวมันสวยมากเลย วิวก็งามค่ะเนาะ ตี้นี่นี่ ปอว่ามาเย้านี่นี่ ผิดหวังเลยเนี่ยเนาะ ผิดหวังอะ มานี่ วิวก็งาม มาจอม อันนี้บ่าวเชียงตุงนะครับ บ่าวบ้านกลางเมืองดาบ วิวสวยมากครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมวิวนะ จาก 19 หลัก ออกจากเมืองมาก็เมืองเชียงตุง ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง วิวสวยนะที่นี่ สวยมาก ลมแรงด้วย ตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเชียงตุง ตอนนี้เขานิยมกันมาเที่ยวตรงนี้นะ ลมแรง แล้วก็วิวสวย วิวสวยมาก ตรงนี้เป็นที่สถานที่ที่เที่ยวใหม่ คนนิยมจากชาวเชียงตุงที่เขามาเที่ยวกัน คนเยอะนะ วิวสวย หมอกตอนเช้าๆ หมอกจะลงนะ มีหมอก ตรงข้างล่างนั้นจะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่เขาเอาข้าวเสร็จแล้ว บรรยากาศสวยมากครับ วิวสวย ลมแรงด้วย ลมจะแรงหน่อยนะครับ บรรยากาศดี อากาศ เส้นทางตรงนู้นจะไปเมืองสาดครับ เมืองสาด จากเชียงตุงมาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง มาถึงจุดนี้นะครับ